ครับขอความร่วมมือพี่ๆทุกท่านนะครับกลับนั่งคืนที่เดิมนะครับ กลับนั่งคืนที่เดิมไม่ลุกขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ จะได้ดำเนินการต่อนะพี่ๆนะ ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับขอให้กลับ ลงไปนั่งที่เดิมนะครับไม่ลุกขึ้นนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ขอความร่วมมือนะครับกลับประจำที่ตัวเองนะครับ กลับประจำที่ตัวเองนะครับ
ยืนอยู่ยังไม่มีที่นั่ง เอาเป็นว่าที่นั่งที่ไหนบ้าง ให้เรียนเชิญคณะศิษย์ได้นั่งได้เลย ตามที่ได้จัดเตรียมไว้ แต่สำหรับที่ยืนอยู่ไม่มีที่นั่งรับรองนะครับเพราะฉะนั้นให้กลับนั่งอย่างที่รับรองเดิมของตนเอง หลวงปู่ปี62นี่มาที่จังหวัดขอนแก่นอาจารย์ลิง มาในรูปแบบเหรียญเหนือดวงหนึ่งเอามาแจกบีตงขอนแก่นก็แจก แต่ปัจจุบันนี้มาทั้งองค์จริงแล้วก็เหรียญ ทั้งเหนือดวงสองแล้วก็อาจารย์ลิงนิมนต์หลวงปู่มาปลุกเสกที่จังหวัดขอนแก่น อาจารย์ลิงนี่เกิดที่ร้อยเอ็ดเหมือนกับหลวงปู่ แต่เกิดที่ร้อยเอ็ด หลวงพ่ออุดรก็เกิดร้อยเอ็ด นะ เป็นคนร้อยเอ็ดนะเกิดเชียงใหม่ ครับที่นั่งอยู่ ขอให้นั่งลงนะครับแล้วก็ขอพื้นที่ด้วยนะครับ ครับที่ ยืนอยู่ ทุกคนทุกท่านนะครับผู้สุภโจ ผู้ที่จะโชคดี ทั้งหลายก็ขอให้นั่งลงทุกท่านนะครับ เนี่ยเพราะว่าหลวงปู่ก็นั่งยังเก้าอี้แล้วเรา ไม่ควรที่จะยืน เหตุฉะนั้น จึงขอความอนุเคราะห์ให้ทุกท่านได้นั่งลง หลวงพ่อ ครูบาพระยงศักดิ์พระครูประหลัดนันทวัฒน์ รูปนี้สำคัญจากเมืองเหนือล้านนา พระจิ่งไตรโลกนาถ หลวงปู่ตั้งชื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีครูบาอาจารย์มาอีกนะครับ อีกสองรูปนั่นก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์หลวงพ่อเจ้าคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นพร้อมด้วยท่านพระครู ปรัชสุขวัฒน์พระอาจารย์ต้อมแห่งวัดห้าสแบงก็จะมาร่วมพิธี เราทั้งหลายได้ชมบารมีแล้วเดี๋ยวจะขึ้นจอใหญ่ๆให้เห็นกันทุกคนนะครับ62เหนือดวง1 62 63 64 65 66 67 7 5 ปี 5 ปีที่ สร้างเหนือดวงหนึ่ง ปีนั้นหลวงปู่มาหอนเจนคนไม่รู้จักแจกก็ไม่มีคนอยากจะเหนือดวงโด่งดังไปทั่วโลก เมืองจีนแผ่นดินใหญ่อยากจะได้ใจจะขาด อาจารย์ลิงจะได้เข้าถวายการรายงาน แด่พระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ พระครูโสพลวินัยวัฒน์ หลวงปู่เวิร์นคุเนสโก ได้มาถึงมณฑลพิธีแล้ว หลายท่านที่ไปกราบหลวงปู่ ที่วัด